สวัสดีครับ ผมเชนยิ่งวัชระ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Great Polictrade Channel ช่องที่รวบรวมสาระสำคัญ ความคิดเห็นเกี่ยวกับ ชุดป้องกันไฟ ชุดป้องกันความร้อน ชุด Arc Flash แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง คลิปก่อนหน้านั้นนะเราพูดถึง เหตุผลต่างๆนะครับที่เรารวบรวมมาจากทางด้านเพื่อนๆ แล้วก็ หลายๆท่านนะครับที่เลือกใช้หมวกทรงปีก Bullard ในส่วนของวันนี้เราจะมานั่งคุยกันเรื่องของการเปรียบเทียบหมวกทรงปีก Bullard มาดูว่าแต่ละรุ่นนะครับมันมีความแตกต่างยังไง ความเหมือนยังไง แล้วก็ ตัวอุปกรณ์เสริมเนี่ย เรามีอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มกัน ที่หมวกใบแรกนะครับ หมวกใบนี้ เราเรียกว่าหมวก FX ส่วนแรกนะครับก็คือตัวเปลือกหมวกนะครับ หรือว่าเป็น shell ของมัน F ตัวแรกก็คือไฟเบอร์กลาสเพราะฉะนั้นในส่วนของเปลือกหมวกก็ทำมาจากไฟเบอร์กลาสนะครับ กระบังหน้า เป็นกระบังหน้า ใส นะครับ ก็เป็นกระบังหน้าโพลีคาร์บอเนตป้องกันความร้อน ป้องกันการขูดขีดก็คือ anti scratch แล้วก็ป้องกันฝ้า anti fog นะครับ ความยาวอยู่ที่ standard ของมันอยู่ที่ 4 นิ้ว แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ก็คือความกว้าง อยู่ที่ 15 นิ้ว ด้านใน จะเป็นรองใน 6 จุดนะครับ อันนี้คือตัวรองใน ยึดกันยึดที่ตรงขอบหมวก 6 จุด เอาไว้ใช้สำหรับ ให้มันเกิด balance แล้วก็ กระจายแรง ถ้าเกิดมีแรงกระแทกตกที่หมวกนะครับ ตัวนี้มันก็กระจายแรงไปยัง 6 จุดเท่าๆกันนะครับ ส่วนด้านในก็จะมีในส่วนของปุ่มปรับความกระชับของศีรษะ แล้วก็ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะอยู่ด้านหน้าก็จะเป็นตัว แถบซับเหงื่อ ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นป้องกันความร้อน ที่จะป้องกันไม่ให้ความร้อนเนี่ยมาโดนที่ตรงท้ายทอยคือที่คอเราแล้วก็ที่หูนะครับ Bullard ใช้วัสดุ2ชิ้น2ประเภทนะครับทำในส่วนของตัว เป็นผ้าป้องกัน ด้านนอกใช้วัสดุที่เป็น Nomex ซึ่งป้องกันความร้อนได้ดี ส่วนด้านในก็คือเลือกใช้ ตัว FR Cotton ซึ่ง FR Cotton จะมีคุณสมบัติที่ซับความชื้นซับเหงื่อได้ดีกว่าตัว Nomex นะครับ ก็อันนี้เขาตั้งใจที่จะเลือกมาเลยนะครับ จริงๆเขาใช้ Nomex หรือใช้อย่างอื่นก็ได้ แต่ว่าเลือกที่จะเพิ่มความสะดวกสบาย ให้กับ ผู้ใช้งานนะครับ นี้มาดูในเรื่องของตัวขนาด ของตัว FX นะครับ FX จะมีความยาว 14 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 12 นิ้ว ความสูงก็คือวัดจาก ส่วนล่างสุดจนถึงส่วนสูงสุดจะอยู่ที่ 7 นิ้ว แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 1.64 กิโลกรัม ดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นตัวหมวกรุ่น LT เป็นหมวกอีกใบหนึ่งของอีกไซส์หนึ่งของตัว Bullard นะครับ LT เนี่ย สิ่งที่แตกต่างจากตัว FX ก็คือตัวเปลือกหมวกตัวนี้จะทำมาจาก เทอร์โมพลาสติกป้องกันความร้อน แตกต่างจากตัว FX ก็คือ FX ทำมาจากไฟเบอร์กลาสนะครับ ทั้งสองชนิด material ตัวนี้มันจะป้องกันความร้อนป้องกันไฟได้เหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกัน แต่ในส่วนของตัวไฟเบอร์กลาสป้องกันสารเคมีได้ดีกว่า ส่วนกระบังหน้า เป็นตัวเดียวกัน ก็คือกระบังหน้าจะเป็นโพลีคาร์บอเนตป้องกันความร้อน แล้วก็ standard ของมันก็อยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ ความยาวอยู่ที่ 4 นิ้ว แล้วก็ด้านข้างก็อยู่ที่ 15 นิ้ว ก็เป็น ป้องกันความร้อน ป้องกันการขูดขีด แล้วก็ป้องกันฝ้าด้วยนะครับ ส่วนด้านใน ตัวแผ่นป้องกัน ท้ายทอยป้องกันหูป้องกันคอนะครับ ก็เป็นวัสดุตัวเดียวกัน ก็คือด้านนอกเลือกใช้ตัว Nomex ใช้ป้องกันความร้อน ด้านในเลือกใช้คุณสมบัติของการซับเหงื่อที่ดีของตัว FR Cotton นะครับ เอามาติดกันเย็บติดกันนะครับ มีตัวปุ่มปรับขนาด ศีรษะ อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็มีตัว ผ้า ซับเหงื่ออยู่ด้านหน้า ส่วนด้านในจะเป็นรองในชนิด 4 จุดนะครับ สายรัดคาง เป็นตัวเดียวกันกับตัว FX นะครับ ก็คือยึดซ้าย 1 จุด ยึดขวา 1 จุดนะครับ สามารถที่จะปรับความยาวได้ นะครับ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ก็ปรับความยาวได้ ตัวนี้เป็นตัวเดียวกันกับตัว FX นะครับ แล้วก็เป็น Quick Release เหมือนกัน ก็คือ เป็นแบบสวมเร็ว ถอดเร็วสวมเร็วนะครับ ก็ เดี๋ยวเปรียบเทียบกันระหว่าง 2 ใบให้เห็นนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือตัวสัน ถ้าดูจากข้างนอกนะครับ สันของตัว LT เนี่ย LT จะมีสันที่เรียกว่าสูงกว่าตัว FX นะครับ แล้วก็กระบังหน้าใช้ตัวเดียวกันนะครับ เมื่อกี้ผมลืมคุยไปพูดให้ฟังก็คือตัวขนาดของตัว LT นะครับ เดี๋ยวมานั่งคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวไซส์ของตัว LT นะครับ LT จะมีขนาดความยาวอยู่ที่ 12 เศษ 3.4 นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ 10 นิ้ว แล้วก็ความสูงจะเตี้ยกว่าตัว FX อยู่ครึ่งนิ้ว ตัวนี้อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ น้ำหนักเบากว่าเล็กน้อย ตัวนี้อยู่ที่ 1.64 กิโลกรัมนะครับกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่ง เปรียบเทียบ 2 ใบนะครับ ก็คือตัวนี้เมื่อกี้บอกแล้วนะครับว่าถ้าดูจากภายนอกนะครับ ตัวหมวก LT จะมีสันที่เห็นได้ชัดกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นหมวก FX นะครับ FX สันก็จะดูสั้นกว่าเล็กน้อยนะครับ หรือแทบจะไม่เห็นจะมนมากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนกระบังหน้าเป็นตัวเดียวกันทั้ง 2 ตัวนะครับสิ่งที่แตกต่างกันอีกตัวหนึ่งก็คือด้านในนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นรองใน 4 จุดนะครับ รองใน 4 จุด 1 2 3 4 ถ้าเป็นตัว FX ตัวไฟเบอร์กลาสใบนี้นะครับ ก็จะเป็นรองใน 6 จุดนะครับ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังจะคล้ายๆกัน แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ก็ความยาวของปีกด้านหลังจะเท่ากัน ความยาววัดจากตรงขอบนี้นะครับ ถึงตรงนี้เท่ากัน แล้วก็จะมีเทปสะท้อนแสงติดมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ ด้านข้างก็เหมือนกัน ก็คือใช้เทปสะท้อนแสงติดด้านข้างเช่นเดียวกัน ด้านบนไม่มีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวหมวกอีกรุ่นหนึ่งนะครับหมวกตัวนี้เป็นหมวกใบเล็กสุด ใบย่อมสุดของตัวของ Bullard หมวกรุ่นนี้ชื่อว่าตัว USRX นะครับ USRX เป็นหมวกใบเดียวที่ได้ 2 มาตรฐานนะครับ ทั้ง FX กับตัว LT จะได้มาตรฐาน NFPA 1971 ซึ่งเป็น Structural Firefighting นะครับ แต่ตัวนี้ได้ 2 มาตรฐานก็คือตัว NFPA 1951 ด้วยก็คือมาตรฐานเป็น Technical Rescue ก็คือเราใช้หมวกใบนี้สำหรับงาน งานช่วยชีวิตงาน Rescue ได้นะครับ ทีนี้ผมแยกกระบังหน้าออกมานะครับ ไม่ได้ประกอบตัวนี้เป็นกระบังหน้า ชนิดเดียวกันกับตัว FX แล้วก็ตัว LT นะครับก็คือหมายความว่า หมวกทั้ง 3 รุ่นของ Bullard เนี้ยใช้กระบังหน้าร่วมกันได้ ทีนี้มาดูด้านในนิดหนึ่ง นะครับ ด้านในส่วนที่เหมือนกันกับ LT นะครับก็ ตัวนี้จะเป็นรองใน 4 จุด รองใน 4 จุดนะครับ 1 2 3 4 เจ้าตัว แถบซับเหงื่อก็เป็นตัวเดียวกัน แถบซับเหงื่อตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มหมุนปรับกระชับก็มีเหมือนกัน อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เช่นเดียวกัน ตัวแผ่นป้องกันความร้อน ก็เป็นชนิดเดียวกันเป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับก็คือด้านนอกใช้ Nomex ป้องกันความร้อนด้านในใช้คุณสมบัติของ FR Cotton ช่วยในการที่จะดึงเหงื่อออกมานะครับ มันก็จะไม่อับชื้น ทีนี้มาดู ว่าทำไมมันถึงเป็นหมวก Technical Rescue นะครับ ถ้าเห็นตรงนี้จะเห็นชัดเจนว่า ตรงริมด้านหมวกด้านในเนี่ยมันจะสั้นกว่านะครับ มันก็เลยเป็น Technical Rescue อีกวัตถุประสงค์หนึ่งก็คือเขาก็จะใช้อันนี้สิ่งแตกต่างอีกอันก็คือตัว เจ้าสายรัดคาง สายรัดคางตัวนี้จะเป็นลักษณะของเป็นตัว Y นะครับในตัวนี้เป็นตัว Y ทั้งสองข้างเลยนะครับเป็นตัว Y มันจะเป็นทรง เป็นลักษณะเช่นเดียวกันกับตัวหมวก Rescue ก็คือใช้เป็นตัวแบบเป็นตัว Y นะครับก็เป็น Quick Release เหมือนกันก็คือปรับได้นะครับแล้วก็สวมเข้าได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบกันกับตัว ก่อนที่จะเปรียบเทียบกันมาดูในเรื่องของตัวขนาด ของ หมวกตัว USRX นะครับ USRX จะเป็นหมวกที่มีความยาว เราวัดจากด้านหน้ากับด้านหลังนะครับอยู่ที่ 11.5 นิ้ว ความกว้าง ดูเหมือนเล็กนะครับแต่ว่าไม่เล็กนะฮะ 11.6 นิ้ว ซึ่งจะมีความกว้างมากกว่า LT นะครับความสูงเท่ากับ LT คือ 6 นิ้วครึ่งน้ำหนักน้อยกว่า LT นิดนึงอยู่ที่ 1.4 กิโล LT อยู่ที่ 1.46 เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งเป็นตารางให้นะครับ ทีนี้เรามาเทียบกัน กับหมวก LT จะเห็นชัดเจนว่าไอ้สิ่งที่แตกต่างคืออะไรนะครับ ไม่พูดถึงกระบังหน้านะครับกระบังหน้าใช้ตัวเดียวกัน สังเกตLT จะมี เจ้า ปีกหมวกด้านหลังจะยาวกว่า ปีกหมวกด้านหลังตัวนี้มันเท่ากันกับตัว FX นะครับแต่ถ้ามาดูของตัว USRX USRX จะเป็นปีกหมวกด้านหลังจะสั้นนะครับ อันนี้คือความแตกต่าง เทปสะท้อนแสง ซึ่งเป็นพื้นที่ ติดที่ตรงตัว ปีกหมวกด้านหลังเนี่ยก็ย้ายมาติดที่ตรงด้านหลังตรงนี้แทน นะครับแล้วก็มาเพิ่มด้านบนอีก2จุดนะครับก็คือเพิ่มพื้นที่ ในการสะท้อนแสงเพิ่มขึ้น โอเคนะครับ อันนี้คือหมวกของตัว USRX ทีนี้ สิ่งที่จะพูดต่อไปก็คือในเรื่องของตัว อุปกรณ์เสริมนะครับ อุปกรณ์เสริม ที่เราจะพูดกันเนี่ยหลักๆก็จะพูดกัน2ตัว ตัวแรกก็คือตัวกระบังหน้า กระบังหน้าจริงๆเราเลือกใช้ได้หลายแบบนะครับ กระบังหน้าที่จะใช้กับทั้ง3รุ่นได้ก็จะเป็นกระบังหน้าที่มีความยาวอย่างเช่นว่าตัวนี้4นิ้วนะครับ เราสามารถที่จะใช้กระบังหน้า6นิ้วได้อันนี้คืออุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็เรายังสามารถใช้กระบังหน้าสีทอง ก็คือเคลือบทองที่เป็น โพลีคาร์บอเนต เคลือบทองเนี่ยเอาไปใช้สำหรับป้องกันรังสีความร้อนนะครับเดี๋ยวในวันหน้าผมจะมาคุยให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ กระบังหน้าที่ใช้เคลือบทองส่วนใหญ่เราก็จะใช้ในงาน proximity นะครับก็คืองานที่ใช้ในการ ป้องกันความร้อนสูงส่วนใหญ่ก็จะเป็นดับเพลิงท่าอากาศยานนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ เป็นอุปกรณ์เสริมที่เราจะพูดกันก็คือ ไฟฉายนะครับ ผมหมายถึงไฟฉายที่มากับหมวก Bullard นะครับ อันนี้ยกตัวอย่าง ไฟฉายนะครับไม่ใช่มาโชว์ ตัวหมวกอินทรีนะครับ ทีนี้ไฟฉายที่สามารถใช้ได้กับตัว หมวก Bullard ทรงปีกก็คือไฟฉายรุ่นที่เป็น tack light นะครับเดี๋ยวผมเปิด tack light ให้ดู มันอยู่ส่วนหน้า ของหมวกนะครับ โทษทีนะครับ อันนี้ก็คือตัว tack light lamp ก็คือ LED tack light จะเป็น ชุดไฟ LED 2 ชุดที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ พอเปิด ไฟตัว tack light เนี่ยด้านหน้าก็จะติด แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ไฟ ติดตามเป็นสีน้ำเงินนะครับ จุดประสงค์ของไฟติดตามก็หมายความว่า ผู้ที่ไปทำงานร่วมกันเป็น buddy หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับสามารถที่จะเห็นคนที่อยู่ข้างหน้าได้ ด้วยไฟติดตามสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้ tack light ติดยังไงนะครับตัวควบคุมก็อยู่ด้าน ใต้ปีกหมวกนะครับ อันนี้เห็นชัดนะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามีพื้นที่ของปีกหมวกด้านหลังเนี่ยกว้าง ก็จะสามารถที่จะติด ชุดอุปกรณ์เสริม Tac Light ได้นะครับ อันนี้ปิดตรงนี้ นะครับปิดเปิดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ชัดเลยว่า หมวกที่เป็น USRX จะไม่สามารถที่จะติด Tac Light ได้นะครับแต่ติดได้เฉพาะ ที่เป็นรุ่น LT กับรุ่น FX เท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดู เพิ่มเติมนะครับเป็นตารางที่เปรียบเทียบกันทั้ง3รุ่น พูดถึงมาตรฐานนะครับทั้ง 3 รุ่นได้มาตรฐาน NFPA 1971 ซึ่งเป็น Structural Firefighting นะครับใช้งานดับเพลิงได้ แต่ในส่วนของ Bullard อีกตัวหนึ่งก็คือตัว USRX เนี่ยจะมีมาตรฐาน เพิ่มเติมขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือได้มาตรฐาน Technical Rescue ก็คือตัว 1951 นะครับเป็นตัวเดียวที่ได้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของวัสดุ นะครับ วัสดุของหมวก Bullard ทรงปีก3รุ่นนี้นะครับ FX จะมีวัสดุที่แตกต่างกันก็คือเป็นวัสดุไฟเบอร์กลาส ส่วน Bullard อีก 2 รุ่น LT กับ USRX จะเป็นเทอร์โมพลาสติกที่ใช้ที่เป็น Ultem เป็นชื่อของเทอร์โมพลาสติกนะครับเป็น Engineering Plastic ป้องกันความร้อนได้ดีป้องกันสารเคมีก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ ขนาดนะครับ มาดูขนาดกับน้ำหนัก ตัวหมวกรุ่น FX จะเป็นหมวกที่มีมิติที่ เยอะที่สุดนะครับก็คือส่วนความยาวความกว้างและส่วนสูงและน้ำหนักก็ จะมากที่สุดนะครับ รองลงมาก็จะเป็น LT ในเรื่องของความยาวนะครับอยู่ที่12เศษ3ส่วน4แตกต่างกันก็ประมาณนิ้วนิดๆนะครับ ส่วน ตัว USRX ตัวน้องเล็กสุดนะครับก็จะ ห่างจาก ตัว LT ประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูความกว้างนะครับ FX ก็จะ12นิ้ว รองลงมาก็จะ USRX สังเกตได้ว่าใกล้เคียงกันนะครับ12นิ้วกับ 11.6 ห่างกันแค่ 0.4 นิ้ว ส่วนความสูงของตัวหมวกนะครับ ผมว่าใกล้เคียงกันนะครับ FX จะ7นิ้ว ส่วน Bullard อีก2ตัวคือ LT กับ USRX จะอยู่ที่6นิ้วครึ่ง น้ำหนักไล่เลี่ยกันนะครับ LT กับ USRX จะอยู่ที่ 1.46 ต่างกันแค่ 0.06 กิโลกรัม นะครับส่วน FX ก็จะหนักสุดอยู่ที่ 1.64 นะครับห่างกันประมาณสัก2ขีดนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับห่างกันแค่2ขีด แต่เมื่อลองมาสวมดูนะครับสวมใส่ดู หมวกทั้ง 3 รุ่น สามารถที่จะใช้จะใส่กับศีรษะของชาวเอเชียได้นะครับ ก็คือ เราจะเลือกมาจากขนาดเนี่ยได้ทั้งหมดเลย ทั้ง 3 ใบเราใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็น้ำหนักไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่ต่างกันมาก ก็ ใช้ได้กันทั้ง 3 รุ่น นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆกับ ผู้ใช้งานนะอยากจะใช้ ฟังก์ชันแบบไหนนะครับกระบังหน้าใช้ร่วมกันได้ แล้วก็ไอ้เจ้าตัวแผ่นรองคอเหมือนกัน นะครับ เมื่อกี้ผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับว่า ตัวไหนที่มันมีความแตกต่างกัน แล้วก็ จะเลือกใช้แบบไหน และส่วนอุปกรณ์เสริมก็จะใช้ตัวไหนก็ลองเลือกกันดูนะครับ ส่วนของตัวสเปคเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ตรง ลิงก์ด้านล่างนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆกับ เพื่อนๆหรือว่า ใครสงสัยในเรื่องของตัว มีคำถามนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามหรือสอบถามเข้ามาได้ตามที่อยู่ กับเบอร์โทรหรือว่าตามไลน์ที่ แจ้งเอาไว้นะครับ